เดี๋ยวกุมารทองไปช่วยขายรถ
ขอบคุณครับ
นะครับที่45แต่กับตลาดศรีราชา
สามสาขา
นะครับ เราได้
รถคันนี้ไปฝากขายด้วย
ไปที่สมาคมเดียวเยี่ยมไทยศรีราชา นะครับในวันนี้
กุมารทองหรือลูกกอกครับ
เป็นรถประวัติศาสตร์
ลูกกอก
ไม่มีขาย
หรือกุมารเป็นกุมารก็ได้นะกุมารทองเป็นลูกกอก
เพศชายเพศชาย
เป็นผู้ชาย
ถวายนะครับ
สมบูรณ์มาก เดี๋ยววันนี้เพียงยังไง คนจะมาเยอะมากเลย เนี่ย มาแล้ว
โอ้โห
วันนี้นะฮะพุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาร่วมกับพุทธสมาคม
พี่ยุทธนั่งลงหน่อยพี่ยุทธ
ไร้ตาจะตาแล้วก็คุณสกล นะครับ
เดี๋ยวให้พี่สกลเขา
มาวันนี้ ยอด
เดี๋ยวก่อนถือถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำบุญก่อน
นะครับ จะทำสงเคราะห์
รอบที่สองมีกายวาจาใจคลายปัญหา
ร่วมกับเพียวเยี่ยมไทยศรีราชา
ไหนเฮียเขา
แล้วก็นำโดย คุณสกล
เดี๋ยวก็จะเอาลงไหม ไม่ต้องขอให้อะไร
นิ้วเขาสวยมากเลยอ่ะ
ก็ที่บอกเลย บอกให้ลูกดี ขอให้แฟนอยู่ในโอวาท ขอให้ทุกอย่าง
ให้แฟนทั้งรักทั้งหลง
ทั้งรักทั้งหลง
ได้ อันแรกใช่ไหมที่เราเจอ นั่นแหละตรงนั้นเลย อธิษฐานเอานะครับทุกคน ขมากรรมเขา
หายาก
เอาเลยครับเอาเลยครับเชิญครับ พี่ เดี๋ยวคน มาแหละ เดี๋ยว
วันนี้นะ
ไหน
เราโชคดีมากครับ วันที่ 4 เมษายนนะครับ เราขุดพบลูกกอกสภาพสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ
วันนี้
เพศชาย
โชคดีฮะได้ลูกกอกนะครับ
เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับ
อาจารย์ทักษิณ
จะติดทองนะครับ
เอาไปซุ่มเอาไว้
เชิญท่านลงครับ
แอบเงียบเลยนะ
กล่าวคำ
วันนี้วันที่ 4 เมษายนเนาะอาจารย์ทักษิณเนาะได้พบลูกกอกผู้ชาย
ข้าขอ เรามีบารมีพอๆกันเหมือน ร่วมกันทำบุญนะร่วมกันทำบุญต่อยอด
แป๊บนึงได้ไหมคะ
นี่เรื่องเสียนะ
ข้ามประเทศ ได้ประโยชน์นะ ได้
ข้าพเจ้าอยู่
อันนี้ได้ได้
ได้นะ
คือท่านี้หายากนะคืออารมณ์ดี อารมณ์ดี
ถ่ายวิดีโออยู่
ต่อยอดจ้า
ย้อนเลยฮะย้อนเลยอ่ะย้อนเลย
ต่อยอดใส่ตู้เลยนะครับ
เอาเราก็